ถ้าอยากมีสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนช่องของคุณ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดครับ
มาคุยกันเรื่องนี้กับจอน
หลายคนคิดว่าการหาสปอนเซอร์เป็นเรื่องที่ยากนะครับ เพราะคิดว่าต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ดังๆเท่านั้นถึงจะได้ แต่จริงๆแล้วใครก็หาสปอนเซอร์ได้นะครับ ถ้ารู้วิธีการที่ถูกต้อง วันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับการหาสปอนเซอร์และพาร์ทเนอร์แบบเป็นกันเอง เข้าใจง่ายแล้วก็ใช้งานได้จริงๆครับ ก่อนอื่นเลยมีความเข้าใจผิดบางอย่างที่ทำให้หลายคนพลาดโอกาสดีๆนะครับ จริงๆแล้วสปอนเซอร์คือดีลธุรกิจไม่ใช่การขอของฟรีนะครับ แบรนด์สินค้าเขาต้องการผลตอบแทนจากการสนับสนุนอย่างเช่นการโปรโมทสินค้า การเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ถ้าคุณไม่มีแผนงานที่ชัดเจน แบรนด์เขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะลงทุนกับคุณครับ จำนวนผู้ติดตามที่เยอะช่วยได้ แต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างครับ คุณค่าที่คุณให้กับแบรนด์สินค้าต่างหากที่สำคัญกว่า อย่างเช่นกลุ่มเป้าหมายตรงไหม เนื้อหามีความเกี่ยวข้องกันไหม engagement ดีไหม ยกตัวอย่างเช่นมีครีเอเตอร์ท่านหนึ่งที่เป็นสายวาดรูป เขาได้สปอนเซอร์ตั้งแต่ยอด follow ยังไม่ถึงหมื่น เพราะว่าเขาเข้าหาแบรนด์สินค้าด้วยข้อเสนอที่ใช่นะครับ แล้วแบรนด์สินค้าเขาเลือกให้สปอนเซอร์กับใครล่ะครับ คำตอบก็คือ คนที่ให้คุณค่ากับพวกเขาได้มากที่สุดครับ โดยคุณค่าที่แบรนด์สินค้าเขามองหาก็คือเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่ใช่อย่างเช่นถ้าคุณทำช่องเกี่ยวกับการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพ สปอนเซอร์ของคุณก็อาจจะเป็นอาหารเสริม หรือว่าอุปกรณ์กีฬานะครับ แล้วก็มีตัวเลขที่วัดผลได้นะครับ อย่างเช่นยอดวิว ยอด engagement มีการสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่ดีนะครับ ครีเอเตอร์บางคนอาจไม่ได้ดัง แต่คอนเทนต์ของเขามีคุณภาพที่สูงจนแบรนด์สนใจนะครับ ให้วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายของตัวเองนะครับ แล้วก็หาสปอนเซอร์ที่เข้ากับคนดูของคุณ ทำช่องของเราให้มีผลงานที่ชัดเจนนะครับ เพื่อให้แบรนด์สินค้าเห็นว่าเราทำอะไรได้ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาจะได้อะไรกลับไปนะครับ อย่างเช่น คุณจะได้โปรโมทให้กลุ่มคนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ที่สนใจเทคโนโลยี ผ่านวิดีโอรีวิวของเรา ข้อแรกคือมีไอเดียที่น่าสนใจนะครับ แทนที่จะขอเงินเปล่าๆให้ลองเสนอไอเดียที่แบรนด์จะได้ประโยชน์ อย่างเช่น ซีรีส์วิดีโอที่มีสปอนเซอร์เป็นผู้สนับสนุนหลัก หรือว่ามีกิจกรรมที่ช่วยสร้างการรับรู้แบรนด์นะครับ รวมไปถึงมีรีวิวสินค้าที่ให้ประสบการณ์จริงกับผู้ชม สอง เข้าใจกลุ่มเป้าหมายของช่องตัวเองนะครับ รู้ว่าผู้ชมของเราคือใคร อย่างเช่นมีอายุ มีความสนใจ แล้วก็พฤติกรรมการดูยังไงนะครับ แล้วก็เลือกแบรนด์ที่ตรงกับกลุ่มนี้เพื่อให้แบรนด์เห็นว่าการลงทุนกับเราคุ้มค่าครับ สาม ให้ติดต่อแบรนด์อย่างมืออา